โอเคฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Monster Hunter มา วันนี้ ผมจะทำ Monster Hunter Weapon Tutorial นะผมภาคในภาค3ก่อน3 third นะผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะ ผมจะทำการลบคลิปเก่าที่ผมสอนใช้เรียกว่าอะไรนะ ดาบยาวกับดาบใหญ่ไปแล้วนะผม โอเคมาอันแรกก็คือการนำอาวุธออกมาก็คือกด อุ้ย <laughs> กินผิด กดผิด กดสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมครับผมในการชักออกมาครับผม แล้วก็กดสี่เหลี่ยมในการเก็บครับผม <coughs> แล้วก็ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากชักแล้วก็ แบบอยากชักแล้วก็เดินไปด้วยนะผม เป็นการอาวุธลงมาแล้วก็เดินไปด้วยก็ เดินไปแล้วก็กดสี่เหลี่ยมครับผม เดี๋ยวนะ หาปุ่มไม่เจอฮะ ตรงนะครับโอเคมาต่อ โอเคแล้วก็กดไปครับผม แล้วก็นี่ไงมันจะทำการแบบกดตัว O ครับผม แบบนี้เลย แล้วก็ทีเนี้ย เราการชักอาวุธออกมาก่อนใช่ไหมครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา โจมตีโดยที่เราไม่กด <coughs> โดยที่เราไม่กดเขาเรียกว่าอะไรนะ กดเดินเนี่ยมันจะเป็นการแบบทุบลงมาแบบ แต่ว่าจากการโจมตีชาร์จ การต่อไปก็จะเป็นการใช้แบบตวัดครับผม นี่ แล้วก็ตามด้วยท่าเสย ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ ผมไม่รู้มันชื่อว่าท่าอะไร โอเค แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดเรากดตัว O เนี่ย ก็จะเป็นการใช้แบบท่ากวาดนะผม ไม่ใช่ท่ากวาดดิ ผมขอเรียกว่าท่ากวาดดีกว่า เนี่ยแบบกวาดแค่180องศาผม โอเค แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเกิด <laughs> กดสามเหลี่ยม O พร้อมกันก็จะเป็นการเสยขึ้นครับผม <coughs> แล้วก็ทีเนี้ยถ้าเกิด ทีเนี้ยเราก็ถ้าเกิดว่าอยากเป็นโหมดดาบเราก็คือเราต้องกดออกชักเก็บชักอาวุธออกมาก่อนนะผม แล้วก็กดตัว R เป็นการ เปลี่ยนนะผม โอเค แต่ว่าข้อเสียคือการเก็บได้ยาก อันนี้ไม่ใช่ในการเก็บยากมาก เดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่า โอเค หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเราเดินไป แล้วก็อันนี้ชักอาวุธออกชักอาวุธแล้วเป็นเล่นดาบก็คือเราต้องกด ตัว R ก็คือวิ่งก่อนครับผม ตัว R วิ่งแล้วก็กดสามเหลี่ยม O ครับผม สามเหลี่ยม O พร้อมกันนะ ก็จะกลายเป็นโหมดนี้แล้วก็โจมตีครับผม โอเค บอกมาใหม่ เห็นไหม แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะอยู่นิ่งๆนะผมแล้วเรากดตัว R กับตัว สามเหลี่ยมพร้อมกันก็เป็นการใช้อาวุธแล้วก็โจมตีมาครับผม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา ทำแบบนี้แล้วก็กดสี่เหลี่ยมมันจะเป็นการแบบนี้ครับผม โอเคแล้วก็ทีนี้เรามาดูคอม ผิดเรามาดู combo ในการใช้อันนี้กันถ้าเกิดว่าเรากดอย่างเงี้ยสองครั้งจะเป็นการแบบฟาดดาบครับผม เนี่ย ฟาดดาบเนี่ยฟาดดาบลงฟาดดาบเสยดาบขึ้นครับผม แล้วก็มาตัว O ก็เป็นการแบบ ถอยไปด้านหลังครับผม กดสองครั้งก็จะเป็นการกดครั้งที่สองก็เป็นการแบบ เสย โจมตีมาด้านหน้าผม เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเราจะเติมมันจะเป็นแบบนี้เติมน้ำมันโดยการกดตัว R ครับผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ เนี่ยมันจะมีหลอดข้างบนนะผม ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรากดสามเหลี่ยม O พร้อมกันก็จะเป็นการใช้ท่า จำชื่อไม่ได้ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากด ดูดีๆเนี่ยมันจะมีคำว่า element pylon นะผม ไม่รู้ว่าอ่านว่า pylon หรือว่า pylon pylon น่าใช่ว่าน่าจะอ่านว่า pylon ไม่ก็ pylon โอเค ผิดอ้าวไปอีกแมปเป็นเสย กดผิดโอ เคเรามาดู combo กันก่อนนะผมก็ โอเคมาเรามาดู combo กันก่อนเลย ก็คือการ กด หนึ่งเลยก็คือในหมวดขวานก่อนนะผม โอเคบางต่อเมื่อกี้มีคนมาผมมาดู combo กันก่อนเลยก็คือ ทำการกดเดินหน้าแล้วก็กดสี่เหลี่ยมตัว R นี่ครับผมก็จะเป็นการแบบโจมตีแล้วก็สลับไปครับผมนี่คือ combo แรกครับผม แล้วก็ combo ที่สองก็คือการกดเสยครับผม แล้วก็กดตัว O รัวๆครับผมซึ่งท่านี้จะเป็นการแบบ ตวัดดาบไปมาครับผม ก็จะเสีย stamina ด้วยครับผม นี่กินนี้ดีกว่าเมกาจุย โอเคเสย นี่ตัว O รัวๆครับผมมันเป็นแบบท่าที่ไม่มี ไม่จำกัดครับผมแต่ว่าเราสามารถปิด combo ด้วยการกดสามเหลี่ยมครับผมแล้วก็สามารถ กดอนาล็อกไปทางขวาซ้าย ก็เป็นการแบบแดดออกได้นะผม กดผิด เดี๋ยวเราต้องมาอยู่ที่ก่อนโอเคแล้วก็ combo ที่ combo ไม่ใช่ combo นี้นึกเปลี่ยนโอเค ถ้าเกิดเป็น combo ต่อไปก็เป็น combo ในดาบครับผมก็คือกดสามเหลี่ยม O ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบท่าไม่จำกัดเหมือนกันนะผมก็คือ สามเหลี่ยม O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  เห็นไหมครับผมอ๋อกดผิดโอเค เดี๋ยว แล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะมีแบบอีก combo หนึ่งครับผมก็คือ ไม่ใช่นี่เดี๋ยวดูออกไปไอ้ท่าเนี้ยเราสามารถกดสามเหลี่ยมต่อกันได้เพื่อเป็นการระเบิดนะผมแล้วก็กดสามเหลี่ยมรัวๆอย่างเงี้ยผม ก็ระเบิดตู้มเป็น จะเป็นตามไพพีลอนนะผมไม่รู้อ่ะพีโอหรือว่าพีลอน โอเค เพราะมันจะมี element ธาตุมันจะมี element ธาตุมังกร ธาตุ elemental ดีกว่า elemental dragon power แล้วก็ X h น่าใช่มั้งไอ้น้ำไอ้ที่มันเป็นแบบน้ำยาสี เจอน้ำเงินน้ำเงินที่ทำให้สัตว์หิวอะ ทำให้ monster หิว โอเคแล้วก็อีก combo หนึ่งก็คือ combo แบบสลับไปมาระหว่างสองหมวดครับผมก็คือ แบบกดเดินหน้า เดินหน้ากดสามเหลี่ยม นี่กดตัว O R สามเหลี่ยม R O เดี๋ยว นี่ครับผม สามเหลี่ยม R O C R นี่ไงก็ดูไปครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดผิดนะผม โอเค นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะไปลองกับอาซิลอสนะครับผม หรือว่าพี่หมีของเรา อยู่ไหนแล้วล่ะ หายไปแล้วล่ะ เดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวนี่คนฆ่าพี่หมีเนี่ย ก็ใช่นะแล้วอาซูรอนหายไปไหน อ๋อผมพอรู้แล้วว่ามันไปไหนไปกินน้ำผึ้งแน่นอน มันไง เอาปุ๊บมีเรื่องเลย นี่ไงเอาไม่โดน เดี๋ยว เฮ้ย มากันต่อ เมื่อกี้ไปปรับ นี่นะครับ เฮ้ยก็ผิด มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หมายถึงไอ้กันแบบถ้าเป็นจอใหญ่แบบเนี้ย เต็มจอแบบเนี้ยกดลำบากมากเพราะผมจะถนัดแบบนี้ไง แต่ไม่ต้องเลื่อนมาไง โอเคนี่ครับผม เอาไม่โดน เอาเลือด เอ้ย ตูมนี่ไงผม นั่นไงตายแล้ว ใช่ผมลืมออกไปนะไว้ท่าเนี้ยมัน ไอ้ท่า อะไรที่อย่างนี้แหละไอ้ท่าเขาเรียกว่าท่าไม่ตายแล้วกันนะมันจะแบบเป็นท่าที่อาวุธมีด้วยนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะก็อย่าลืมเป้าหมายของผมเป็นคือ 1,000 ซับนะผมบ๊ายบาย